ไหนใครอยากเลื่อนยศเร็วๆไหมคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่ทำให้คุณเนี่ยไปเล่นแล้วแบบว่าได้ EP เยอะเลื่อนยศเร็วๆนะครับเอาเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้อย่างสมมติเราคิวได้เท่านี้เราได้ EP กับ point ไม่กี่ร้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูทำตามที่ผมบอกในคลิปนี้เนี่ยคุณจะได้ EP ที่แบบโอ้โหเป็นพันเลยนะถ้าอยากรู้ต้องตามมาดูแล้วล่ะก่อนที่ครับไปรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปบอกเลยว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องรู้นะครับผมสำหรับคนที่อยากเลื่อนยศเร็วๆนะครับผม โอเครับชมโฆษณาสักครู่เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
อยากได้
เสนอให้คนดูรับรู้ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้เองแล้วผมเข้าใจเองนะว่าเอ้ยแบบเนี้ยมันน่าจะได้เยอะสุดๆแล้วนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไปแล้วแบบว่าเอ้ยอันนี้ดีกว่านะครับอันนั้นดีกว่าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเพื่อเป็นการแบบบอกความรู้ให้แก่กันและกันเนาะสำหรับสายที่อยากจะเลื่อนยศเร็วๆอยากหา point ได้เยอะๆนะครับผมอ่ะจัดไปอันดับแรกเลย ไอเทมนะครับไอเทม มาที่ไอเทมครับผมและไอเทมของตอบแทนครับ EXP 200% นะถ้าเกิดว่าใน ID คุณมีนะครับผมใน ID คุณมีคุณเปิดใช้เลยนะครับผมคุณเปิดใช้เลย แต่ไอเทมอันเนี้ย ที่ผมดูมานะ มันจะได้จากการเลื่อนยศก็มีนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณยศ3บ้างหรือยศเพชรเนี่ยแหละน่าจะประมาณนี้แต่ถ้าชัวร์ๆสุดนะน่าจะเป็นยศดอกเลยนะครับผมแต่ว่า กว่าจะถึงยศดอกอะถ้าแบบว่าเล่นตั้งแต่ยศหัวกะโหลกจนถึงยศดอกอะ น่าจะได้ไอเทม EXP 200% เนี่ยน่าจะ2-3 อันแล้วล่ะนะครับผม แล้วก็นะที่สำคัญเลยก็คือ point 200% นะครับผมpoint 200% ถ้าอยากได้ point เยอะๆคุณเปิดใช้ไปเลยคุณซื้อมาสองเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วกัน นะในตัวผมมีนะ ในตัวผมมีอันนี้ผมได้จากการเลื่อนยศ ที่ผ่านมาตอนช่วงผมยศดอกยศเพชรแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแบบว่า EXP 130% เนี่ยหรือ 110% เนี่ยก็เปิดใช้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีตังค์เนี่ยอยากเติมซื้อเนี่ยก็เติมเลยนะครับผมก็เติมเลยนะครับต่อมาอย่างที่2อะนะก็คือคุณจะต้องเล่นตามช่วงที่เวลามันคูณ EXP คูณเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เราจะรู้ได้ยังไงวะว่าแบบช่วงเวลานี้มันคูณ EXP คูณเซิร์ฟเวอร์ ตามมาครับแน่นอนครับเราก็ต้องเข้ามาที่เว็บ PB นะครับ เข้ามาที่เว็บ PB ปุ๊บแล้วยังไงต่อนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราคลิก มานี่ครับข่าวครับผมจากนั้นเลื่อนลงมาครับผม patch นะ นี่ครับกดคลิกเข้าไปเลย patch ครับผมก็คือการที่จะเข้ามาดูแบบนี้ผมแนะนำนะครับให้มาดูทุกวันที่ PB มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์ปกติ PB จะอัปเดตทุกวันพุธใช่ไหม แต่ว่า Battle Pass ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอัปเดตวันอังคารนะครับผมแล้วที่ผมรู้สึกเลยนะเวลา Battle Pass มาทีไรเนี่ยเขาจะอัปเดตทุกวันอังคาร น่าจะตลอดเลยนะครับน่าจะนะ เนี่ยเราก็มาหาดูมาอ่านเอานะครับว่าการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่วันที่ 7 พฤศจิกายน เนี่ยอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปปั๊บ โอเคครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า เอ้ย วันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมนู่นนี่นั่น เราก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ปั๊บ นี่ เห็นไหม เขาก็จะมีตารางของเดือนนี้นะครับว่า วันไหนคูณ EXP เท่าไหร่ คูณช่วงเวลาไหนอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างวันนี้วันที่ 11ก็จะมีการคูณ EXP กับ Point EXP 200% Point 150% เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน ยันก็เที่ยงคืนวันที่ 12 อีกวันหนึ่งประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังจะไปเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผมอย่างสมมติวันที่ 13 ใช่ไหมวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์เขาเริ่มคูณตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่4โมงเย็นถึง4ทุ่มประมาณนั้นนะครับผมก็มาเล่นตามช่วงเวลาที่ของคูณนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ทั้ง EXP และ Point ที่มันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมาเลยนะครับผมปืนซีรีส์ประจำสัปดาห์นะครับผมปืนซีรีส์ประจำสัปดาห์มันสำคัญยังไงนะครับผมคือคนดูเชื่อไหม บางซีรีส์ที่มันอัปเดตเข้ามาถึงแม้มันจะเป็นซีรีส์เก่านะเว้ยเชื่อไหมว่าไอซีรีส์พวกเนี้ยมันมีการ บวก point บวก EXP ด้วยนะ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอพวกเนี้ยมันบวก EXP บวก point เพราะว่าที่ดูตอนเนี้ยเห็นไหมมันก็มีซีรีส์นู้นซีรีส์นั้นเยอะแยะมากมายไปหมด เดี๋ยวเรามาดูตามนี้ครับผม นี่ครับให้เราเข้ามาที่เว็บเหมือนเดิมเข้ามาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยมันอยู่ในหน้าเดียวกันครับ เนี่ยอย่างซีรีส์ PPTC 2015 นะครับ นี่ครับเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยสัปดาห์เนี้ย นะครับคุณจะต้องอะไรวะสำหรับผู้เล่นที่ใช้งานอาวุธหลักนะครับ PPTC 2015 นะครับผม รับโบนัสพิเศษ EXP กับ Point 150% นะครับผม แล้วเขาก็จะมีช่วงระยะเวลาเปิดจำหน่ายนะครับผมถึงวันที่7ตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่14นะครับผมและระยะเวลาโบนัสนะครับ เนี่ยเขาก็มีบอกหมดเห็นไหม แล้วดูซิว่าซีรีส์อื่นมีบวกโบนัสแบบนี้บ้างไหมไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับผม และทุกครั้งเนี่ยที่ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีซีรีส์อื่นเนี่ยเข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าไงมีการบวกโบนัสพิเศษแบบนี้แหละนะครับก็คือให้มาดูทุกวันที่ PB อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะต่อมาเลยก็คือตัวละครนั่นเองตัวละครสำคัญยังไงนะครับตัวละครมีนะครับสำคัญนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะมันมีตัวละครที่บวก EXP 20% นี่ครับผมนี่ก็คือตัวละครตัวนี้ครับตัว Default กับ Leopard อันเนี้ย คือ ที่เห็นในส่วนใหญ่นะ หรือจากตัวผมเองก็ได้ผมเนี่ยจะซื้อตัวละครเนี่ยไปปั๊มไก่แปดนะครับไปปั๊มไก่แปดไปปั๊ม ไก่ยืนอะไรเงี้ยนะครับหรือจะเอามาเล่นธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่าตัวละครเนี้ยมันจะไม่บวกเลือดร้อย มันจะไม่บวกเป็นเลือด132อ่ะมันจะเป็นตัวละครน่าจะเลือด100เดียวเลยมั้งแต่ว่ามันเพิ่ม EP บวก 20% นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาให้คนดูเล่นให้ดูแล้วกันเนาะซื้อ2ฝั่งแล้วกันนะครับสุดท้ายกูเล่นฝั่งเดียวซื้อมาทำไม อ่ะต่อมาภารกิจเนี่ยใครว่ามันไม่สำคัญก็สำคัญอยู่นะครับผมภารกิจเนี่ยมันก็มีการบวก EP บวก point ด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าบัตรภารกิจที่มันมาประจำสัปดาห์เนี่ย อันนี้เป็น บัตรภารกิจซามูไรใช่ไหม ไหนดูซิว่าแต่ละใบเนี่ยเขาบวกอะไรบ้างนะครับผม อย่างใบ B เนี่ยB เนี่ยเขาก็มีการ บวก EP ที่ได้รับ100 EP ได้ point 100นะ ก็คือมันก็จะมีการที่แบบพอเราทำบัตรภารกิจ ใบนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ไปด้วย น่าจะใช่นะ <laughs> อันนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดหรือยังไงอะไรอันนี้คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะน่าจะใช่นะเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยทำภารกิจแต่ว่าคือมันได้ EP จริงๆหรือจะไปทำพวกบัตรภารกิจอันอื่นก็ได้บัตรภารกิจฉายาเงี้ยสำหรับใครที่กำลังทำฉายาอยู่ด้วยนะ มันก็ได้ EP เหมือนกันเห็นไหมได้ EP เยอะกว่าด้วยนะแต่ว่า point เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ point ไม่ได้เลยเนี่ยได้ EP เยอะกว่านะเนี่ยดูดิ อยากเล่นยศเร็วทำเลย <laughs> เอาเลยเอาเนี้ยแหละ โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้คนดูดูแล้วกันนะครับผมนะไปเดี๋ยวหาห้องก่อนแล้วกันนะ โอเคมา ผมไปรอมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่ามันได้ EP เยอะจริงไหมได้เยอะจริง มาเดี๋ยวลองยิงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็คือเล่นตัวละครเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่า คือมันอาจจะเล่นยากเพราะว่ามันไม่ได้บวก132มันไม่ได้บวกความเร็วเคลื่อนที่ถูกไหม แล้วบางคนก็อาจจะงงทำไมไม่ไปยิงพวกรถถัง อะไรอย่างนี้ยิงพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างนี้ทำไมนะทำไมก็อันนี้นะครับเอาแบบว่าที่มัน แบบว่าเรียกว่าไงอะ ที่มันหาเล่นได้ตามห้องทั่วไปเนาะไอ้โหมดยิงเฮลิคอปเตอร์รถถังไดโนเสาร์อะไรพวกนั้นอ่ะ มันก็ได้ EP เยอะจริงแหละนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเอาแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันแบบเล่นตามห้องธรรมดาเดี๋ยวดูซิว่ามันได้เยอะไหมนะครับ ถ้าจะให้ได้ EP เยอะคุณต้องยิงเยอะเลยนะคุณ <laughs> ต้องยิงเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายิงไม่เยอะนี่ไม่รอสแน่นอน เนี่ย
Double kill. Triple kill. Chain killer.
ว้าย นี่นะโอ้โหตัวพี่มันอย่างงี้ตัวพี่มันอย่างงี้ ไม่ตาย ถามว่ามันเล่นยากไหมก็ยาก แต่เราก็เล่นกลไปเลยเนี่ยรออยู่บ้านเนี่ยเราทำภารกิจด้วยนะครับนี่ภารกิจอันนี้มันมีอยู่แค่อันเดียวอันนี้คนดูไม่ต้องงงนะครับทำไมมันมีแค่ไรเฟิลจู่โจมอย่างเดียวอันนี้คือก่อนนะเนี่ยผมไปลอง test ลองเล่นมาแล้วนะครับว่าแบบเอ้ยมันได้ EP เพิ่มไหมอะไรยังไงนะครับคือมันได้จริงนะ นะเราก็ทำภารกิจไปด้วยนะ เล่นไปเลยเรื่อยๆชิวๆอยากอดจิบไปเอาเพื่อนอ๋อเรียบร้อย นี่เด้พี่เกมไม่ต้องเลย <laughs> ไม่ต้องมาเหลาผมเลยอย่าเหลาน้อง นี่น้องตาเองไง อย่าบังดิเราขอกันได้ไหม <laughs> อ่ะไปอย่าบังดิเนี่ยเกรียนกูเนี่ย ไป แตกเลย นั่งกู แหมขำขำขำดูดิ เขาเกรียนผมอ่ะ ขำขำใหญ่ขำใหญ่ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่บ้านก็เล่นกลชิวๆแค่นั้นแหละเฮ้ย เล่นไปเลยชิวๆ นะฮะ เดี๋ยวขอลองส่องตรงนี้หน่อยสิไม่มี
Triple kill.
อยู่บ้านเก็บคิวชิวๆใครวิ่งมาโดนเราหมดเนี่ยใครวิ่งมานี่โดนเราหมดแน่นอน เดี๋ยวเรามาลุ้นนี่ว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เก็บคิวไปเรื่อยๆชิวๆ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนเนาะไอ้ปืนที่มันอะไรปืนซีรีส์ประจำสัปดาห์ที่มันมีการ boost EP boost point อ่ะ ถ้าแบบมันมาแบบพวกปืนดีๆเนาะอย่างพวก SC บินแดดอะไรเงี้ยเนี่ยอันนั้นเล่นง่ายเลยเนี่ย เน่ เน่ สุดยอดเลยเพื่อนปากแดงยิงให้ทิมเลยนะเขาเกรียนผมไว้ ยิงให้ทิมเลย เมื่อกี้มันเขาจะเกรียนผมต่อเลยอะอย่ากินที่อยู่กำลังคอนเทนต์ กำลังจะนำเสนอสิ่งดีๆให้คนดูได้ดูกันนะฮะ เราจะให้คนดูได้ดูว่าถ้ายิงได้แบบเยอะๆเนี่ย มันจะได้ EP ประมาณไหนแต่ว่าถ้ายิงได้น้อยๆเนี่ย
Double kill.
ถ้ายิงได้น้อยๆเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ เป็นปัญหาเหมือนกัน ปัญหาของมันก็คือ พอเรายิงได้น้อยๆเนี่ยมันก็จะได้น้อยถูกไหม
Chain killer.
แนะนำให้เล่นแบบอยู่บ้านชิวๆแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าคนดูทนไม่ไหวกับเรื่องตัวละครนะแบบเลือดมันน้อยไปอ่ะมันวิ่งช้าด้วยอ่ะ ผมก็แนะนำ นะครับแนะนำให้ ไม่ต้องใช้ตัวละครนี้หรอกเล่นตัวละครปกติของคนดูนั่นแหละจะ132 121หรืออะไรก็ได้เอาตามความถนัดแต่ถ้าเกิดว่าใครถนัดเลือดร้อยมันก็โอเคไปเนาะ อย่างผมว่าไม่ถนัดนะ ไม่ถนัดเลยตอนนี้รู้สึกเดินช้าอืดไงไม่รู้อะ จริง รู้สึกแปลกๆ แต่ก็พยายามเล่นนะฮะตอนนี้ต้องพยายามเล่น
Chain headshot.
โอ้โหยังลั่น
Chain killer.
เอา ดูดิได้อะไร
Blue team win.
2,700โอ้โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยนี่แต่ถ้าไปยิงรถถังนี่น่าจะได้เยอะกว่านี้แน่นอนเนี่ย แต่ว่าเนี้ยอันนี้ตามห้องธรรมดาเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยเห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นเหรียญฉายาให้ดูเนาะแล้วมีการบวก EP เล็กน้อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่ออีกรอบอันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวละคร ที่มันบวกเอาใครวะพวกกูปะเนี่ยเอาไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหแป๊บเดียวเอง <laughs> ยิงแป๊บเดียวก็สุดหมดละนี่ผมไม่ได้ใช้ตัวละครที่มันบวก EP นะครับอันนี้เป็นตัว102ธรรมดาเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละครอย่างเงี้ยแล้วเรายิงคิวมาเดี๋ยวผมจะ ลองยิงดูนะว่าตาเนี่ยมันได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าแบบเฮ้ยตาเนี้ยพอเราไม่ใช้ตัวละครแบบนั้นอ่ะเราจะได้ EP เท่าไหร่เนาะแต่พอยนี่น่าจะได้ เหมือนเท่าเดิมเนาะ เพราะว่าตัวละครนั้นมันบวกแค่อันนี้เอง มันบวกแค่ EP นะครับ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงชิวๆเลย มันไม่ตายเฮ้ย จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ ก็จะด้วย <laughs> แต่ระหว่างเล่นอะทำฉายาไปด้วยนะครับผมทำฉายาไปด้วยนะครับฉายานี่มันเอ้าเปลี่ยนซองผิดกระบอกโถ่ เปลี่ยนเป็นลูกซองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นในขณะที่เล่นอยู่ในห้องเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามัน EP อะไรเงี้ยมันจะได้เท่าเดิมไหมแต่ว่า ใครรู้ตรงนี้ก็คอมเมนต์ แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้เท่าเดิมนะ แต่ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็เล่นแบบนี้ไปก่อน อยากได้ทีเจ็ดบ้างจัง เอาเพื่อนนี่หว่าโถ่เอ้ยตกใจ
Double kill. Triple kill. Killer.
โอ้ยหัวทิ่มหัวตำ
Headshot.
มีป่ะ
Double kill. Chain stopper.
โอ้กูจะตาย รอ <laughs> รอฉันรอเธออยู่ โอ้โหอึดจัด โอ้อยากเล่นที7เลยว่ะจริง ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
Double kill. Triple kill.
เกินไปเกินไป ที7ทีมเราสู้สู้ทีมเราสู้ตายทีมเราไว้ลายสู้ตายสู้สู้นะครับ
Triple kill. Chain killer.
โอ้โหกูโดนเหล่าอีกปะเนี่ยโอ้โห ที77นะที77เนี่ย เนี่ยขำกันใหญ่ทีขำกันใหญ่ กระสุนเรามัน12นัดไง เอาป่ะ เฮ้ย เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะ เอาป่ะเอาลงด้วยนะช็อตเมื่อกี้แน่ เจ้าเลยว่ะ ไอช็อตเมื่อกี้ที่มันฟันผมก็เอาลงด้วยนะ
Double kill. Triple kill.
โอ้ตอนนี้ต้องมองโลกตอนนี้ต้องมองรอบทิศเลยนะฮะ ตรงไหนมีเสียงกระสุนปืนนี่เรา ต้องหันกลับไปให้อย่างไวแล้ว โอ้โหดูดิครับคมๆกันเลยทีเดียว
Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer.
อันแน่ อันแน่ เกือบโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้วจ้า
Chain killer.
อะไรครับ ต้องยิงต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห อุตส่าห์ใส่กระสุนได้เต็ม
Double kill.
เฮ้ย โหติดเพื่อนโอ้โหมากันเยอะเลย
Headshot.
Chain killer. Headshot.
เฮ้ย มีเนียนๆอยู่ข้างบนอีกแล้วนี่
Double kill. Triple kill.
โอ้โห คิดจะไม่ถึงอ่ะเปล่า
Double kill.
<laughs> ขอโทษที่เหล่านะพี่เกมว่ามันจะเป็น <laughs> กระสุนน้อยขัดใจนะ
Double kill. Kill.
เฮ้ย อันเดอไม่ได้เลยพี่ชาย โอ้ดีนะเขาไม่ปามาถ้าปามากูตายด้วยเมื่อกี้
Chain killer.
<laughs> พี่เกม โอ้โหโอ้โหกูงงไปหมดละกูงงไปหมดละ กูงงไปหมดละ
Helmet protection.
หนึ่งเงินยิงดักหมายความว่าไงอ้าว พี่เกมไปปล่อยของอะพี่
Double kill.
<laughs> เอาพี่เกมโป เอาหนึ่งเงินไอ้หนึ่งเงินไหนวะ ยศขีดก็หนึ่งเงินนี่หว่า ผมนึกว่าพี่เกมโปแหละ ชิบหายแล้วอย่าบอกนะเขามีของอะ <laughs> มาดูครับเรามารุ้นกัน ว่าเขามีของหรือไม่
Double kill.
วันแน่จะเข้าหลัง มาดูสิเยอะปะ ดูดิได้เยอะปะ
Blue team win.
3,700เยอะ นะเดี๋ยวเยอะแต่ตัวละครมันไม่ใช่ตัวนั้นไงถ้าเป็นตัวละครนั้นอาจจะได้เยอะกว่านี้อีกนะถ้าเป็นตัวละครนั้นนะได้เยอะ ได้เหรียญภารกิจแล้วก็ได้ EP นะครับผมเอาจริงๆโหมดใหม่ที่มันมาอยู่ตอนนี้มันก็มีการ boost EP boost point ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็มีช่วงระยะเวลาของมันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มาเล่นให้คนดูดูเนี่ยเนื่องจากว่าผมไปอัดไปเล่นมาแล้วนะครับแต่เป็นไงล่ะคนก็ไม่เข้ามาเต็มห้องนะครับแล้วก็แพ้ตลอดเลยผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าชนะเนี่ยมันจะได้ EP มากกว่าฝั่งแพ้หรือเปล่านะครับก็เลยอันนี้ไม่ได้แนะนำก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับแต่ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ อ่ะก็นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมหวังว่าไอ้ที่ผมมานำเสนอในคลิปนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเฮ้ยแบบนั้นดีกว่าแบบนี้ดีกว่าคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำกันได้นะครับผมนะ โอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.